เรากรอกมาทั้งหมด4โค้ดนะครับแต่ว่า4โค้ดมันจะไม่ได้ของ4อย่างเนาะตอนเรากรอกโค้ดเสร็จมันจะบอกอยู่ว่าบางโค้ดมันจะได้ของ 2-3 อย่างนะครับนี่ก็จะได้ของมาตามนี้เลย4โค้ดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวชานมทุกคนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมในเกม God of Hi School นะครับหรือว่าตัวย่อที่เป็น GOH นั่นเองครับซึ่งเปิดให้บริการเมื่อสักช่วง 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เซิร์ฟใหม่ล่าสุดของเขานะครับเซิร์ฟที่ 4 นะครับปาร์คโมจินเพิ่งเปิดให้เมื่อวันที่น่าจะวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาเนาะ ก็เป็นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนว 2D นะครับแนว 2D turn-based ซึ่ง น่าจะอ้างอิงมาจากตัวการ์ตูนก็ชื่อเรื่อง God of High School นี่แหละครับซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้ชายพระเอกของเราครับคือจินโมรินะครับคือคนเนี้ย คือเขาเป็นเหมือนกับเป็นซุนหงอคงกับชาติมาเกิดอ่ะในการ์ตูนนะเป็นซุนหงอคงกับชาติมาเกิดก็คือเรื่องราวต่างๆมากมายเอาเป็นว่าเพื่อนๆไปติดตามดีกว่าครับเพราะว่ามันจะมีพระถังซัมจั๋งเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็จินโมรินี่เป็นพระเอกแต่ว่าเป็นเหมือนซุนหงอคงกับชาติมาเกิดแล้วก็จะมี อะไรสักอย่างนึงผมจำไม่ได้นะเป็นที่เป็นตัวร้ายที่สุดเลยน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนึงซึ่งมันจะแบบไม่ได้ตรงกับประวัติศาสตร์หรือว่าไม่ได้ตรงกับหนังที่เราเคยดูเนาะของพวกพระถังซัมจั๋งเนี่ยแต่ว่าเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างสนุกครับนี่ซึ่งก็เป็นการ์ตูนที่ผมว่ามันนานมากแล้วนะน่าจะ 4-5 ปีหรือ 6 ปีนี่ผมจำไม่ได้นะตั้งแต่ผมอ่านที่เว็บตูนเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการอัปเดตโค้ดนะครับที่ยังใช้ได้อยู่จริงนะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด4โค้ดนะครับที่ยังใช้ได้อยู่จริงซึ่งโค้ดที่4โค้ดสุดท้ายนี่จะหมดอายุในวันที่ 7 สิงหาก็คือพรุ่งนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกรอกโค้ดกันดีกว่าครับซึ่งเกมนี้นะครับวิธีการกรอกโค้ดนะครับในส่วนของ Android นะครับแล้วก็ iOS น่าจะเหมือนกันเนาะเขาจะกรอกที่เว็บลิงก์นะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับจะต้องไปเข้าไปที่เว็บลิงก์นะครับไม่ได้กรอกที่เกมเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันที่เว็บลิงก์กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเว็บลิงก์ตัวนี้นะครับก็จะบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้คลิกเข้าไปนะครับส่วนการที่เราจะเติมโค้ดครับก็ตรงนี้เห็นง่ายๆเลยเขียนคำว่าเติมไอเทมโค้ดนะครับกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆล็อกอินรหัสเข้านะครับใครใช้ Google ในการเข้าเกมก็ใช้ Google นะใครใช้ Facebook ใครใช้ Apple ก็แล้วแต่นะครับเอาให้เป็นตรง ID เดียวกันกับที่เราเข้าเล่นเกมนะครับ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีถ้าโทรศัพท์ใครแปลไทยก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้แปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะมันจะได้ตรงเขาเรียกว่าอะไรแถบเมนูอะไรต่างๆภาษาอะไรมันจะได้ตรงกับเกมเนาะมันก็จะบอกรหัสชื่อของเรานะครับที่เข้ามาแล้วก็รหัสนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะดูตรงรูปของขวัญตรงนี้นะครับมันจะมีแถบของขวัญมีแถบเวลาแถบเวลานี่ก็เป็นเหมือนกับประวัติการเติมเงินเนาะส่วนรูปเหรียญนี่เป็นการน่าจะเป็นรายละเอียดของการเติมเงินนะครับเขาจะบอกอยู่ว่าเราเติมผ่านอะไรได้บ้างนี่ปุ๊บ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  ในเว็บก็เติมเนี่ย50 บาทจะได้ 17 stone อะไร VP 25 EXP 25 นะครับนี่อันนี้สามารถเติมตรงนี้ได้เนาะแต่ว่าเราจะมาทำการเติม item code ครับโดยการที่กดไปที่รูปของขวัญเนาะ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับข้างล่าง อันนี้จะเป็นชื่อผู้ใช้ก็คือชื่อในเกมมันจะกรอกให้เราอัตโนมัตินะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะมันจะได้เห็นแบบชัวร์ๆจะได้เห็นแบบถูกต้องเนาะอันแรกคือ username นะครับตัวนี้น่าจะมาจากเกมเนาะเป็นรหัสมาจากเกมเนาะคือเขาล็อกให้เราอัตโนมัติหรือเปล่าอันนี้ผมถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์นะครับคือเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนมันก็จะมีโชว์แล้วแต่ผมเล่นแค่เซิร์ฟเวอร์4ปาร์คโมจินนะครับมันก็จะขึ้นชื่อตัวละครของเรามานะครับนี่เลย จากนั้นนะครับเราก็มากรอก item code นะครับมาเริ่มกันที่ item code ไอเทมแรกเลยดีกว่านะครับ โค้ดแรกนะครับก็คือ B45984D838GG62CH นะครับ เมื่อเรากรอก item code เสร็จแล้วนะครับ ให้กดคำว่า redeem นะครับ มันก็จะบอกอย่างนี้นะครับว่า ID นี้เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเติมโค้ดไอเทมนี้โค้ดไปแล้วนะครับ ก็กด confirm อีกทีหนึ่ง นี่ครับถ้าเติมโค้ดสำเร็จมันก็จะขึ้นให้เรามาอย่างนี้นะถ้าเติมไม่สำเร็จมันก็จะอาจจะขึ้นอีกแบบหนึ่งครับโอเคครับไปต่อที่โค้ดที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ สำหรับโค้ดที่ 2 นะครับคือ B45BB 2GG 85AB D69H นะครับแล้วก็กด redeem อ๋อลืมเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับแสดงว่ามันไม่ได้ล็อกอินเซิร์ฟเวอร์ให้เราตลอดนะครับเราจะต้องกดเซิร์ฟเวอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด redeem ใหม่ ปึ๊บตรวจสอบความถูกต้องนะครับปึ๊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 บเติมเซิร์ฟเวอร์นี้เติมตัวละครนี้ถูกต้องก็ confirm นะครับ สำเร็จอีกแล้วนะครับต่อไปนะครับโค้ดที่ 3 นะครับ โค้ดที่ 3 นะครับ B45D95FCEH68DD2 นะครับ เนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นคำว่าไถ่ถอนเนาะหรือภาษาอังกฤษมันจะขึ้นคำว่า redeem เนาะก็กดไถ่ถอนก็ได้ แล้วก็กด confirm 3 โค้ดแล้วนะครับต่อไปครับโค้ดที่ 4 นะครับ โค้ดที่ 4 นะครับ B4G69CH4FG2E79GD ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เติมโค้ดไปหมดแล้วเนาะส่วนถ้าเพื่อนๆจะถามว่าเราหาโค้ดมาจากไหนนะครับมันจะมีตามเพจมันก็มีบอกอยู่นะหรือว่าตามเว็บไซต์ของเขานะครับก็คือตัวนี้ เขาก็จะบอกเพื่อนๆอยู่นะครับว่าเดือนสิงหาเขาจะแจกโค้ดวันที่เท่าไหร่บ้างเห็นไหม โค้ดแรกเขาแจกวันในวันที่4สิงหาซึ่งใช้ได้ถึงวันที่7สิงหานะครับก็คือโค้ดที่ผมเติมไปโค้ดที่4มันจะบอกว่าได้อะไรบ้างนะครับทีนี้เพื่อนๆลองมาไล่ดูได้นะครับว่าอีกโค้ดต่อไปเนี่ยมันจะมาวันที่8 6โมงเย็นนะครับทุกๆ6โมงเย็นในวันที่8ผมพูดผิดสิคือเวลาเขาแจกโค้ดนะครับเขาจะบอกว่าวันที่ที่เขาจะแจกแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาจะแจกเนาะแล้วได้แล้วแต่ละโค้ดมันได้ของอะไรบ้างก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ8 11 14 18 22 25 และ 29 เดือนสิงหาคมจะมีแจกอีกนะครับ กี่โค้ดอีก 1 2 3 4 5 6 7 เดือนสิงหาจะมีแจกทั้งหมด 8 โค้ดครับ ซึ่งโค้ดแรกมันแจกไปแล้วที่ 4 ส่วนวันอื่นๆเพื่อนๆก็สามารถดูที่เว็บลิงก์หรือว่าดูที่แฟนเพจของเขาได้นะครับ ว่าเขาจะแจกวันไหน โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวละครกันเลยดีกว่าครับว่าของมันเข้าไปที่กล่องจดหมายแล้วหรือยังครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ของน่าจะเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่ากล่องจดหมายเราขึ้นมาแล้วนะครับ เรากรอกมาทั้งหมด 4 โค้ดนะครับ แต่ว่า 4 โค้ดมันจะไม่ได้ของ 4 อย่างเนาะ ตอนเรากรอกโค้ดเสร็จมันจะบอกอยู่ว่าบางโค้ดมันจะได้ของ 2-3 อย่างนะครับ นี่ก็จะได้ของมาตามนี้เลย 4 โค้ดนะครับ กดรับทั้งหมดเลย นี่ครับ ก็จะได้ของแบบนี้นะครับ 4 โค้ด นี่ก็จะมีของประมาณนี้เลยครับ 4 โค้ดปึ๊บ อันนี้ GM แจกนี่คืออะไรปึ๊บ รับครับ มีของ GM แจกด้วย อันนี้น่าจะแจกตั๋วสุ่ม ปึ๊บ แจกทั้งทีนะครับ <laughs> ให้ตัวที่แบบไม่ได้อะไรมากมายเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 โค้ดครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีมากกว่า 4 โค้ดครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง news chanom กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ